ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีน ขอถามน้องๆสองคนหน่อยว่ากลัวผีอะไรมากที่สุดครับ
กลัวผีกระสือครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันมีไส้ครับ เห็นไส้แล้วน่ากลัว ผมจะวิ่งให้เร็วเหมือนวิ่งในสนามนะครับ ผีวิ่งตามไม่ทันนะครับ
กลัวผีอะไรมากที่สุดคะ
ผีปอบครับ
ชอบจกตับครับ
กลัวผีอะไรมากที่สุดครับ
กลัวผีปอบครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะกลัวมันกินตับครับ
อยากบอกอะไรกับผีปอบครับ ถ้าเราเจอ
บอกว่าอย่ากินเลยครับไม่อร่อย
กลัวผีอะไรมากที่สุด
กลัวพี่ไม่รักผมครับ จอครับจอครับกลัวผีกระหังครับ
ทำไมถึงกลัวผีกระหัง
มีปีกครับกลัวบินมา ฉกคอ
หนูกลัวผีอะไรคะ
กลัวผีปอบครับ
ปอบทำไมถึงกลัวผีปอบครับ
ก็มันแบบเวลาตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัว
น้องอะครับกลัวผีอะไรที่สุดครับ
กลัวผีตานีครับ
เอ้ยเราดูเป็นผีตานีครับ
สวยเกินครับ
แล้วถ้าเราเจอผีตานีเราจะทำไงครับ
น่าเข้าไปหาครับ ความสวยครับ
กลัวผีอะไรมากที่สุดครับ
ผีใต้เตียงครับ
เพราะอะไรอะผีใต้เตียง
มันน่ากลัวแล้วหล่อนเสียวๆครับ
แล้วน้องล่ะคะกลัวผีอะไรมากที่สุด
กลัวผีผ้าห่มครับ
ทำไมถึงเป็นผีผ้าห่มอ่ะ
เดี๋ยวมันมาห่มผมกลัว
ผีอะไรน่ากลัวที่สุด
ผีสิงครับ
ผีสิง เพราะอะไรครับผีสิง
ตรงแบบเจอแล้วตกใจครับ
สิงมาหลอกหนูจะทำไง
วิ่งให้เร็วที่สุดเลยครับ
หนูกลัวผีอะไรมากที่สุดครับ
ผีตัวไหนผมก็ไม่กลัวเพราะผมลองในสนามมาเยอะแล้วครับ
ต้องเลือกผีหนึ่งตนหนึ่งตัวเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นผีอะไร
ผีกระสือครับ
ทำไมลูกให้เหตุผลนิดนึง
มันจะมากินไก่บ้านผมครับ ถ้าหิวก็ไปกินบ้านอื่นไม่ต้องมากินบ้านผมครับ
หนูละกลัวผีอะไรครับ
ช่องแอร์ครับ
ผีเจ้าแอร์เฮ้ยทำไมอะครับ
เพราะว่ามันน่ากลัวครับตอนเด็กกลัว
พี่รับมือยังไงกับผีช่องแอร์ครับ
นอนพัดลมครับ
อยากบอกอะไรกับผีช่องแอร์ครับ
บอกว่าอย่ามาหลอกนะครับ มันน่ากลัว